สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำสังขยาชาไทยนะคะ รสชาติกลมกล่อมเลยเนาะอ่ะโอเคนะ หน้าตาก็จะเนียนๆละมุนอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นชาไทยนะแม่โอ๋ใช้อยู่สองช้อนโต๊ะนะคะอ่ะก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะสามร้อยกรัมเนาะแล้วเราก็แช่พักไว้ก่อนนะ รอให้จนเย็นนะคะอ่ะพอชาของเราเย็นเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นไข่แดงนะสี่ฟองนะ ในคลิปแม่โอ๋ใช้เบอร์หนึ่งจะเล็กกว่านี้ก็ได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะอ่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยกรัม ตามต่อด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะอ่ะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นนมข้นนะคะ นมข้นหวานนะหนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไปนะคะ และทีนี้ตามต่อด้วยกะทินะคะสามร้อยกรัมนะ เพิ่มความหอมมันเนาะอ่ะแล้วก็ตีนะคะ ตีส่วนผสม นะ และทีนี้แม่โอ๋ก็จะใส่ชาไทยนะที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะสามร้อยกรัมนะ ชอบเข้มข้นสามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัม แป้งข้าวโพดสี่สิบห้ากรัมนะคะ ใส่แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใครชอบสีส้มกว่านี้สามารถเติมสีผสมอาหารได้นะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ และทีนี้พอตีเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะ กรองนะ กรองอีกสัก สองสาม รอบนะคะอ่ะพอกรองเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะนำไปตุ๋นนะคะ ตุ๋น ตั้งน้ำให้ประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะอ่ะใช้ไฟอ่อนแล้วก็นำสังขยาชาไทยของเรามาตุ๋นเลยนะคะ การตุ๋นก็นี่แหละ กวนแบบนี้กวนเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อ สังขยาของเราจะ เริ่มข้นหนืดแล้วก็เนียนใสขึ้นเนาะนี่นะ ก็กวนไปอย่างนี้นะ พอเขาเริ่มข้นแล้วก็ยิ่งกวนนะ กวนให้ไวขึ้นนะคะอ่านี่กวนไปเรื่อยจนได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมก็ได้สังขยาชาไทยของเราแล้วนะคะ ยกลงจากเตานะ พอสุกเรียบร้อยแล้วขึ้นเงานะ ยกลงจากเตาเสร็จก็ คนต่อนะ คนให้เขาระบายความร้อนเนาะ ถ้าเกิดว่า อ่าไม่คนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกมาเนาะ เพราะว่ามันเป็นไอน้ำเนาะ อ่ะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ สูตรนี้นะ สามารถกินกับ แบบทำไส้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นจิ้มต่างๆก็ได้นะ จะทำเป็นหน้านิ่มก็ได้ ถ้าเกิดจะทำเป็นหน้านิ่มเพิ่มผงวุ้นเข้าไปนะคะ อ่ะ โอเคนะ งั้นแม่โอ๋ขอจบคลิปเลยละกันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ